สวัสดีค่ะ พบกับ Tranetalk talk ความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้แอดมินมีข้อพิจารณาในการตัดสินใจซื้อเครื่องปรับอากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ ว่าแต่จะประกอบไปด้วยอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ ข้อแรก เพื่อนๆควรเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศจากผู้ผลิตที่เชื่อถือได้ ข้อที่สองค่ะ ควรเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า และได้มาตรฐานอุตสาหกรรม มอก สองหนึ่งสามสี่ สองห้าห้าสาม เพราะได้รับการทดสอบความสามารถในการทำความเย็นแล้ว ซึ่งทำให้ท่านแน่ใจได้ว่าจะได้เครื่องปรับอากาศที่ประหยัดไฟฟ้าและมีประสิทธิภาพเต็ม บี ที ยู ค่ะ และข้อที่สาม เลือกใช้เครื่องปรับอากาศของผู้ผลิตที่มีบริการหลังการขายที่ดี ข้อนี้เป็นข้อที่มีความสำคัญมากเช่นกันค่ะ ผู้ให้บริการนั้นต้องมีความชำนาญ มีมาตรฐาน และเชื่อถือได้นะคะ เพราะเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่จะดูแลเครื่องปรับอากาศของคุณ จะได้ไม่ต้องมาหงุดหงิดกับปัญหาจุกจิกกวนใจในภายหลังนั่นเองค่ะ ง่ายๆ ด้วยหลักการพิจารณา สาม ข้อข้างต้น ก็จะทำให้เพื่อนๆ สามารถเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศได้อย่างมั่นใจแล้วค่ะ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ